Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปทำ quest ที่มีชื่อว่าเรื่องราวยังไม่สิ้นสุด ซึ่งอยู่ในชุด quest ระบำโพก้าใต้จันทรานะทุกคน quest นี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อน้องๆเนี่ยทำ quest 4 quest นี้แล้วนะคะ quest นี้ก็คือหลักศิลาแห่งประตูนะคะ รับ quest ได้ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็น quest เพื่อเกาะสีเขียวขจีนะคะ น้องๆสามารถรับ quest ได้ตรงนี้นะคะ quest ที่ 3 จะเป็น quest ลาภผลลวงตารับ quest ได้ตรงนี้จะมีผู้ชายอยู่บนเกาะน้องๆสามารถวิ่งเข้าไปรับ quest ได้เลยนะ แล้วก็ quest นี้นะคะ กระจกเขาวงกตและราชาน้องๆสามารถโดดลงไปเพื่อรับ quest ได้เลยนะคะ4 quest นี้พี่ทำไว้แล้วอย่าลืมไปดูกันนะคะ ใน quest เรื่องราวยังไม่สิ้นสุดเนี่ยมันจะมีดาบนะคะ4ดาว เป็นดาบ Limited Edition ที่ทำ quest เสร็จแล้วจะได้แค่คนทำ quest เท่านั้นนะทุกคน ดาบนี้ชื่อว่า Moonweaver's Dawn นะคะ มีออฟหลักเป็นพลังโจมตีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีออฟรองเป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี ความสามารถพิเศษนะคะ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20%เมื่อพลังงานสูงสุด ผู้สวมใส่ไม่เกิน 60 หรือ 40 หน่วยนะคะ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 16%ถึง 28%เลยนะ น้องๆสามารถไปรับดาบนี้ได้เมื่อทำ quest นี้เสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ quest นี้เนี่ยจะกลับไปที่เกาะฮิอิชินะคะเกาะนี้เลยนะ ให้น้องๆ warp มาตรงนี้นะคะ น้องๆจะต้องไปคุยกับคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน คุยกับเวอร์น่าเลยนะ โอเค พอน้องๆคุยกับเวอร์น่าเสร็จให้น้องๆเข้ามาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะหยิบหินแล้วก็ปาหินนะคะ ซึ่งจะทำให้ชิ้นส่วนเสาเข้าไปประกอบเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายนะทุกคน ปึ้ม โอเค แล้วเสามันก็จะเกาะขึ้นไปบนเสาสุดท้าย เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วนะ แปะเข้าไปเลยนะคะ อุ้ยสมบูรณ์แล้วนะ พอน้องๆคุยกับ NPC เสร็จให้น้องๆกดตามสายตัวนี้ตามภูตจันทราไปเลยนะคะ โอเค ตามไปเลยแล้วมันก็จะพาเรานะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปอีกมิติหนึ่งนะทุกคนนะ ปริง เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วให้น้องๆเนี่ยรับตัวของภูตจันทราสีแดงมานะคะ แล้วก็วิ่งวนตรงนี้เลยนะ น้องๆจะเห็นเสาตรงนี้ดึงลงมานะคะ พอน้องๆดึงลงมาเสร็จแล้วเราจะข้ามไปอีกเส้นหนึ่งนะทุกคนปึ๊บ โอเค ข้ามมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกเสาหนึ่งนะคะ ลงมานะ ไม่ใช่เสานี้นะ เสาหน้าหน้านี่เสาทางขวานะทุกคน ปึ๊บ แล้วเราก็จะดึงเขาลงมานะคะ ปั๊บเสร็จแล้วเราจะข้ามไป เส้นอีกเส้นหนึ่งนะทุกคนมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ นั่นนี่มาฟึบ โอเคแล้วเราก็ข้ามไปเส้นนี้นะทุกคน เป็นเส้นนอกนะคะ โอ้สวยมากทุกคนดูสิ โอเคพอเราข้ามเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมาถึงตรงส่วนนี้ก็ไปตามทางเลยนะคะแล้วก็จึ๊บลงไปนะเราจะไปดึงเสาอีกหนึ่งเสาลงมานะคะทุกคน นี่เลยน้องๆเห็นเสาข้างหน้าหรือเปล่า อย่าลืมกดนะกดลงมาปึ๊บ เราก็จะปักเข้าไปครบ3เสานะคะ แล้วเราก็จะได้มา3กล่องนะคะทุกคนตรงนี้ก็20เพชรแล้วนะเสร็จแล้วให้น้องๆเข้าไปในทางเข้าตรงนี้นะโอเคหลังจากที่น้องๆคุยกับ NPC หลังจากเข้ามาเสร็จแล้วนะน้องๆเดินมาตรงนี้ น้องๆจะเห็นดาบเว้ยมันอยู่ในน้ำนะคะมันตั้งอยู่แต่เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ทุกคนเสร็จแล้วนะคะน้องๆกดตรวจสอบดาบตรงนี้นะทุกคนเราก็จะเห็นดาบที่อยู่ใต้น้ำนะนี่ไงเราก็จะมีผู้จันทานะคะลอยออกมานะ เราตามผู้จันทาเข้าไปเลยนะคะ มันจะพาเราขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปเจอกับ NPC ที่ชื่อว่าไอโน่หรือเปล่านะ พอเราลงมาแล้วอ๋อชื่อไอล่านะคะ แล้วเราก็ลงไปด้านล่างเพื่อไปตรวจสอบนะคะ นี่เลยแล้วน้องๆก็จะเห็นดาบทุกคน โอเคเราสามารถเดินเข้าไปนะคะ เก็บดาบได้เลยแล้วเราก็จะได้ดาบมานะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะนี่เลยทุกคน Moonweaver's Dawn นะคะสวยงามมากเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อนะคะทุกคน แล้วก็กลับออกไปข้างนอกนะ ก็จะคุยกับ NPC อีกนิดนึงนะคะทุกคน โอเคแล้ว quest ก็จะเสร็จนะคะได้มาอีก50เพชรนะคะสรุปแล้ว quest นี้ก็ได้มา70เพชรกับดาบ Limited Edition อีก1เล่มนะคะสำหรับ quest ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะแล้วเราเจอกันใน quest ถัดไปนะคะแล้วเจอกันใหม่นะ See ya.